สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็มาสปอยรายการ Youth and Melody EP 9 ในวันพรุ่งนี้เป็นรอบ
今天我们第一赛段的单项 能力
final
和
ทุกคนคงจำได้ที่เนเน่มาอัดรายการทั้งที่น้องไม่สบาย
第二赛段团今晚六大家族将迎来我们的
แล้วเพลงของรอบนี้คือเป็นเพลงเร็ว
终极赛段的
เนเน่ทั้งร้องทั้งเต้น
火力对决，
แต่ก็มีสปอยของทางแม่จีนออกมาบอกว่าเนเน่ทำออกมาได้ดี
此刻打开我们的青春密码。
แม้ว่าน้องยังป่วยอยู่ บนเวทีก็ร้องได้ดี มี high note เสียงโดดเด่นมากๆตอนเนเน่ปรากฏตัวแม่จีนบอกว่าเนเน่มีออร่ามากๆ
掌声欢迎月亮家族和发家族。
stage collapse ก็ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่ แต่จำเสียงร้องที่โดดเด่นของเนเน่ได้ดี
创家族和月华家族，
แล้วก็มีแม่จีน อีกคนออกมาบอกว่า stage นี้เป็นเพลงเร็ว
有请。这次带来的歌曲是一首歌叫《
ทุกคนคือเด็ดมาก เท่มาก แล้วก็พร้อมเพรียงมาก โดยรวมคือแข็งแกร่งเลยทีเดียว ถ้าเต้นก็ยากมาก แต่ก็ไม่มีผลอะไร ก็ยังปังมากอยู่ดี บงบง สวยมาก หน้าตาดี หุ่นดีมาก
演唱这首歌的时候，然后就是会
อ๋อแอด spoil มาตั้งนานลืมบอกไปว่า
给我感觉这首歌就是
stage นี้มีแค่สี่สาวนะคะ
非常
มีเจ้าเย่
仪式感。
เนเน่
哇哦，
เซียหนิงแล้วก็ยี่ฟาน
请到这个 张燕给大家选的是
main dance ทั้งนั้นทุกคนคิดว่าไง คงออกมาดูเดือดน่าดู
最后我们要有请出的就是觉醒东方 家族和朵颐音乐家族，有请。很期待这两个家族
แต่เรื่อง vocal นั้นก็ไม่ต้องห่วง เพราะมีเนเน่ของเราอยู่ high note คือที่สุดอยู่แล้ว แต่ก็มีบางความคิดเห็นบอกว่าเนเน่อาจไม่ได้ร้อง เพราะไม่เห็นเนเน่ถือไมค์เลยแล้วไมค์ที่ปากก็ไม่มีด้วย
为他们挑选。
กลัวที่ว่าแม่จีน spoil ออกมาจะไม่จริง กลัวเนเน่ได้เต้นอย่างเดียวไม่ได้ร้อง แต่แฟนๆก็บอกว่าเนเน่ต้องได้ร้อง อย่างน้อยก็สักท่อนหนึ่งเราก็ต้องไปรอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ว่าเนเน่จะได้ร้องไหม รอดูและเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะ
创家族和月华家族，掌声有请。
向前走，不敢逗留一刹那，一面墙，那倦怠就会被击败。我不松。
掌声！家族将两两合作。
สำหรับวันนี้แอดก็มาสปอยเพียงเท่านี้ คลิปหน้าแอดจะมีอะไรมาอัปเดตก็รอติดตามและเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
演唱这首歌的时候，然后就是会给我感觉这首歌就是非常具。